สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ต่างๆ นานานะคะ โอเค เราไปดูคำทำนายกันนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวธาตุดินของเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่ประจำตัวของพวกคุณค่ะ คืออัศวินถือเหรียญนะคะ บ่งบอกหมายถึงความราบเรียบในความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ มีความ มั่นคง มีความหนักแน่นในคนคนนี้ ในความรู้สึกนี้ ยังเป็นคนที่แบบ ยัง ยังพร้อมที่จะก้าวต่อไป ยังพร้อมที่จะลุยนะคะ แม้แต่ในสถานการณ์ที่บางทีมันอาจจะไม่ค่อยโอเคขนาดนั้นนะคะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ ขึ้น The High Priestess ค่ะ King ถือถ้วย เก้า เหรียญ แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ หก ถ้วยนั่นเองเนาะ เป็นพลังงานของความคิดถึงสิ่งเก่าๆหรือเปล่าเอ่ยนะคะ หรือไม่ในช่วงนี้นะคะ สภาวะของความสัมพันธ์ที่พวกคุณได้พบเจอค่ะ มันค่อนข้างที่จะเก็บงำ เก็บเงียบ เป็นความลับ เป็นอะไรบางอย่างที่เราอ่านเขาไม่ออก เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เราไม่รู้ว่าเขาจะดำเนินความสัมพันธ์ของเราไปในรูปแบบไหน สิ่งที่เรารู้อย่างเดียวคือเรารักเขามากค่ะ เรามีความรู้สึกที่ดีให้กับเขามากๆ บางทีบางคนนะ ชาวธาตุดินน่ะ คุณเป็นคนฟอร์มจัด คุณเป็นคนฟอร์มเยอะ แต่ลึกๆในใจเขาแล้วกรี๊ดนะ กรี๊ดมาก คือแบบก็รักมาก ห่วงมาก บางสถานะ คือถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะ ในใจนี่คือห่วงคูณร้อยเมตรไปแล้วนะคะ คือเยอะมากนะคะ กิฟรู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันแบบหนึ่งค่ะ ที่เราสร้างขึ้นมา หรือคุณกับเขาอาจจะร่วมสร้างความผูกพันอันนี้ด้วยกันนะคะ กิฟเลยเข้าใจความรู้สึกของชาวธาตุดินว่า ต่อให้มันมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเข้ามาก็ตามแต่ คุณพร้อมที่จะตะลุยกับมันไปตลอด เพราะเขายังคือแบบ first impression ของคุณอยู่ตลอดๆอะ เออ เจอกี่ครั้งก็ยัง first อยู่แบบนั้น ยังเป็นความรู้สึกที่คุณแบบ โห ให้เขาทุ่มเทกับเขา คือยอมทุกๆอย่างนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ยอมใน ในลักษณะใน ในบางเรื่องนะคะ เพราะว่าคนชาวธาตุดินเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะ เวลาจะทำอะไรก็ตามแต่ ขึ้น The Magician ค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์บางอย่างนะคะ คุณอาจจะได้ดีลนะคะ กับคนที่ ทำให้เราเนี่ยแหละ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ จิตตกใช่ไหม ใช่ The Magician ทำให้เหมือนเรารู้สึกเหมือนแบบเขาคนเข้าหาเยอะจังนะคะ เป็นคนที่แบบ เฮ้ย ทำไมเขามีอะไร แลดูเหมือนมีอะไรอยู่ตลอดเวลาเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นที่มาของ ของความหึงหวงด้วยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกบางอย่างที่คุณรู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะเสน่ห์แรงด้วยนะคะ เรามาดูความคิดของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน คุณรู้สึกยังไงนะคะ กับคู่ของคุณบ้างนะคะ ไหนขอพลังงานหน่อยนะคะ ขึ้นสิบไม้เท้าค่ะ เป็นพลังงานของความเหนื่อยยาก เป็นพลังงานของความรู้สึกเหมือนมันอึดอัดนะคะ ตามมาด้วย King อ่า ไม่ใช่สิ อัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญค่ะ คุณก็คิดเหมือนกันว่าความเศร้าเสียใจหรือว่าความเหงา เขาอาจจะปล่อยให้คุณอยู่กับความเหงาหรือว่าอยู่กับคนเดียวอะ เออ อยู่ตัวคนเดียวจนเคยชินนะคะ มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณรู้สึกณตอนนี้นะคะ ชาวธาตุดินว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ทุ่มเทให้คุณเต็มร้อยเลยนะคะ ไปด้วยกันมันก็จะมีแต่เหนื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนเรา เราต้องมี question นะคะ กับตัวเองตลอดเวลาว่า เฮ้ย มันโอเคจริงเปล่าวะ เราจะไปต่อได้จริงป่ะ ทั้งๆที่ในใจของคุณน่ะ คุณยังถือเขาไว้แน่นเลยค่ะ คุณยังเป็นอัศวินถือเหรียญที่พยายาม balance ความสัมพันธ์ให้มันไปแบบ เออ ดันทุลังอะ จะไปก็คือเอาไปให้ได้เลยนะคะ ยังไงไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกนะความรัก มันอยู่ที่ว่าเราไหวกับมัน แล้วก็เราเต็มที่กับมันได้แค่ไหนนะคะ เรามาดู reaction นะคะ ในฝั่งของคุณกันบ้างนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ หนึ่งเหรียญ เจ็ดดาบ พลังงานที่ไม่ค่อยปลอดภัยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตามมาด้วยสิบเหรียญ สี่ไม้เท้า โอ้ย ตายเถอะ ให้ตายเถอะโรบิน มากมาย ล้นไปหมดนะคะ ชาวธาตุดินในเดือนพฤศจิกายนนี้ ต่อให้เขาทำอะไรไม่ดี ทำอะไรที่มันผิด ทำอะไรที่เรารู้สึกเหมือนบางทีเราไม่โอเคหรอก แต่เราต้องโอเค เพื่อรักษาสัมพันธภาพหรือว่ารักษาเขาไว้ในชีวิตนั่นเอง เพราะคุณรู้สึกกับเขามากมายก่ายกองมหาศาลมากๆนะคะ หนึ่งเหรียญก็คือคนนี้อย่างที่บอกเลยค่ะ first ทุกๆอย่าง ยังเป็นคนที่ตอบโจทย์ ยังเป็นคนที่ เวลาคุณทำอะไรอ่ะ อันดับแรกคือเขานะคะ ไม่เคยเลยที่จะลำดับความสัมพันธ์ของคนนี้ไว้คนสุดท้าย สิบเหรียญชัดเจนมากนะคะ รักมากห่วงมากหึงมากเด้อ <laughs> โอเค ไปกันต่อนะคะ ในช่วงพลังงานของคู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน แวะขายของหน่อยได้ไหม ตอนนี้นะคะ กิฟมีนะคะ ด้ายแดงนะคะ จากวัดต้าเชียน ประเทศฮ่องกงนะคะ มาให้บูชากันนะคะ ฝั่งนี้นะ เป็นด้ายแดงนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสบู่ราศีนะคะ สบู่ราศีคือสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะ มีทุกราศีนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะทำได้แค่ สามถึงสี่ ราศีเนาะ งานยุ่งมากเลย จนแบบว่าคนที่ติดตามอ่ะ คนที่ subscribe แบบว่า อ่า ช่องนี้ปิดตายไปแล้วหรือยังคะ ใช่ไหม หายไปหมดเลย ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ที่พลังงานของคู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ แปดถ้วยถอยหลังแล้วล่ะนะคะ เป็นสภาวะที่ถอดใจไม่อยากที่จะอยู่นะตรงนี้คือเหนื่อย คือแบบ อ่า มันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เรารู้สึกว่ามีคนทำผิดนะคะ ไม่รู้ว่าผิดเรื่องอะไร แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่แบบเสียความรู้สึกมากๆนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาและเขามีต่อคุณ คุณดูสิ สิบเหรียญเจอสิบเหรียญ คือมากทั้งคู่ คือรัก รักอะ ก็คือรักเลยอะ ก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบ คนต้องเป็นคนคนนี้ ให้ ให้ตายเถอะโรบิน ความรู้สึกของคุณกับความรู้สึกของเขาชาวธาตุดิน มันเหมือนกันเลย เห็นไหม คือเปิดไพ่ไปก็จะร้องไห้ไป คือแบบ คือมันตรงกันมาก คุณสองคนเป็นคนที่แบบ soulmate connection มากๆนะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนเจอ เหมือนเจอตัวเองอะ เหมือนส่องกระจกตัวเองแล้วเห็นว่าแบบ เฮ้ย ทำไมเขากับเราคือเหมือนอ่านกันและกันออกนะ แต่ว่าต่างคนต่างไม่พูด ต่างคนต่างแบบยังปล่อยเรื่องราวให้มันคาราคาซังอยู่แบบนี้นะคะ กิ๊บมีความรู้สึกว่าความเศร้าเสียใจในความสัมพันธ์คือมันเยอะ มันเยอะนะ แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ให้มันแบบ ดำเนินหน้าต่อไปให้ได้เท่านั้นเอง เขารู้สึกรักคุณมากเลยนะ ชาวธาตุดิน กิ๊บ กิ๊บกล้า confirm เลยว่าความรู้สึกที่มีให้คุณคือมากมายก่ายกองแบบ โอ้โห สุดยอด แต่ว่ามันมาพร้อมกับความเสียใจไงคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ Temperance ค่ะ บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีธนู ลัคนาธนู เจอกันเลยนะเนี่ย Queen กับ King ถือไม้เท้านะคะ ต่างคนต่างมีพลังงานซึ่งกันและกัน แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมพูดกันสักที The Hierophant ก็ปลงนะคะ กับความสัมพันธ์แบบนี้ เก้าถ้วยเจอ เก้าเหรียญ ให้ตายเถอะ คุณสองคนนี่มันเหมือนกันจริงๆเลยนะ คืออารมณ์เหมือนแบบความรู้สึกทุกๆอย่างนะคะ กิฟค่อนข้างที่จะแบบหน้าตีอะ จับมาคุยด้วยกันทั้งคู่ เวลาเหมือน เหมือนเป็นคนที่แบบว่า เก๋าเกมอะ เออ ต่างคนต่างทันซึ่งกันและกัน และสถานการณ์ในฝั่งของเขาก็คือ เขาก็จะแบบประคับประคองมันไปแบบเนี้ย เออ ทั้งๆที่มันก็มีความเสียใจ แต่ลึกๆแล้วเนี่ย ให้แคร์ความรู้สึกเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเปราะบางมากเลยนะ อ่ะ เราไปกันต่อนะจ๊ะ เอาคำจ้ะ แปดใบเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ แปดถ้วยก็มาเห็นไหม มันเป็นพลังงานที่ช่วงนี้ปัญหาเยอะค่ะ ชาวธาตุดิน ปัญหาในที่นี้คือมันบ่งบอกหมายถึงพลังงานของความคิดมาก พลังงานของความไม่อยากที่จะไปต่อด้วยกันแล้ว พยายามที่แบบ เฮ้ย เรา เราก็รักษากันมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะคะ แต่ปัญหาเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนไปได้นะ ยอมหักไม่ยอมงอกันนะจ๊ะคู่นี้นะคะ มีโอกาสเหมือนกันค่ะที่จะแยกกันไปนะในเดือนนี้นะคะ ถ้าไม่แยก จะเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบมากนะคะ ตึงมาก ทั้งๆที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกคือแบบ คือใช่อ่ะ คือยังรักอยู่ แต่การแสดงออกหรือว่าการ take action ใน ในความรู้สึกหรือว่าในความสัมพันธ์ของคุณและเขาชาวธาตุดินคือ คือถอยอะ เออ จะถอยกันทำไมเอ่ย ถ้ารักกันมากขนาดนี้ก็คือ คือกิฟเข้าใจบางคู่นะคะว่าแบบเหมือนเขารักกันมากจริงๆไง แต่ว่าความสัมพันธ์มันไปต่อด้วยกันค่อนข้างที่จะยากนะคะ ปัจจัยภายนอกหรือว่าปัจจัยอะไรต่างๆนานา มันค่อนข้างส่งผลกระทบมากเลยทีเดียว ยังไงกิฟเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินด้วยนะคะ ผ่านมันไปให้ได้นะ สิ่งที่จะประคับประคองความสัมพันธ์พวกคุณให้มันไปอยู่ในลูปที่มันดีขึ้นนะคะ กิฟแนะนำเลย เปิดใจคุยนะคะ ถ้าไม่พูดไม่รู้นะคะ ว่าเราต้องการอะไร ว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ ไปต่อในลูปของคนโสดนะคะ อย่างที่บอกเลย ด้ายแดงมีเสริมเสน่ห์ด้วยนะ คนโสดเร่งรักแอบชอบใครอยู่ ทำให้เขารู้สึกสนใจเรามากขึ้น มีเปอร์เซ็นต์ผมหลัง โอ๊ย ดิฉันมีรีวิวเด้อ เออ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ได้นะคะ ไปต่อในลูปของคนโสดขายของเก่งนะคะ เดี๋ยวนี้ เจ็ดถ้วยค่ะ ตามมาด้วย คิงถ้วย แล้วก็ตามมาด้วยสองไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานที่บ่งบอกหมายถึงเราจะมีตัวเลือกทางเลือกนะคะ รักที่จะเข้ามาจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ แล้วก็เป็นคนไกลนะคะ แล้วจะไปด้วยกันได้ไหม ว้าโฮโฮ ไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวแล้วล่ะค่ะนะคะ แต่ส่วนมากกิ๊บ confirm เลยว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ อาจจะเข้ามาถึงสองคนด้วยกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่กิ๊บมองแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆ เรื่อยๆ เหมือนคบกันแบบคนโตนะคะ พูดคุยกันแบบคนโตนะคะ แล้วถามว่าไปด้วยกันได้ไหม ตอนแรกคุณก็โอเคอยู่นะ แต่สักพักหนึ่งคุณก็ รู้สึกว่ามันยังเป็นอะไรที่คุณยังไม่ได้ต้องการความรักแบบนี้ รูปแบบนี้ในลักษณะณตอนนี้ก็ได้ค่ะ กิ๊บเลยเข้าใจนะว่า บางทีอะเวลาของคนที่แบบจะเข้ามาหาเราอะมัน ถ้ามันผิดคือมันผิดไปหมดเลยนะคะ หนึ่งดาบตามมาด้วยสามไม้เท้า แล้วก็ตามมาด้วย ควีนดาบ โอเค เป็นพลังงานนิ่ง พลังงานเงียบนะคะ ถ้าจะมีคนเข้าหาชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันในช่วงนี้ คุณนิ่งมาก คุณเงียบมาก แล้วมันเป็นพลังงานที่เขาอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณ แต่คุณก็เลือกที่จะเงียบนะคะ คือกลายเป็นเหมือนโสดสนิทไปเลยนะคะ ฝันถึงแฟนเก่าอยู่เลยหรือเปล่านะคะ คุณขาชาวธาตุดินช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เจอ โซเมท ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ยังไงก็ลองตัดสินใจคุยเลือกคุยดูเพราะว่าเข้ามาเยอะมากๆ ช่วงนี้ธาตุดินมีเสน่ห์สุดๆไปเลยนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการกดติดตามทุกๆช่องทางนะคะ แล้ววันนี้กิ๊ฟต้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ